โบ ธัญญสุภางค์หลังหย่าเด็กวัด หย่าเด็กวัดย้ายประเทศพบรักฝรั่ง ล่าสุดโบ ธัญญสุภางค์อดีตนางเอกหลังเซ็นใบหย่าเอกจิรัตน์เจอตัวอยู่อเมริกา หลังจากที่ก่อนหน้านี้อดีตนางเอกสาวโบ ธัญญสุภางค์ได้เปิดตัวแฟนใหม่พร้อมกับแจ้งละเอียดว่าได้ยุติความสัมพันธ์กับสามีนักแสดงเอกจิรัตน์ บูรพาพัฒนกุลหรือเอกเด็กวัดร้อยล้านไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาซึ่งเรื่องนี้ก็ได้สร้างความฮือฮาไม่น้อยเพราะก่อนหน้านี้เรื่องราวความรักของทั้งคู่นั้นหวานมากได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานสุดหวานก่อนเป็นข่าวดังและได้จูงมือย้ายไปเรียนต่อที่ต่างประเทศด้วยกันแต่ในระยะหลังโบก็ได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มฝรั่งสุดหวานจนทำให้มีชาวเน็ตใจกล้าได้เข้าไปคอมเมนต์ถามถึงความสัมพันธ์ของเอกกับโบซึ่งนักแสดงสาวก็ได้ออกมาชี้แจงว่าตนเองได้เลิกกับอดีตสามีมาได้สักพักใหญ่แล้วไม่ได้ปิดบังอะไรต่างคนต่าง move on และหลายคนก็เป็นห่วงความรู้สึกของเอกไม่น้อยเลยทีเดียวแต่หลังจากนั้นกลับมีเรื่องเซอร์ไพรส์กว่าเมื่อเอกได้เผยโมเมนต์สุดหวานผ่านอินสตาแกรมของตัวเองเป็นคลิปที่เหมือนกำลังขอแฟนสาวแต่งงานพร้อมกับเขียนแคปชั่นสุดหวานมีคนเข้าไปแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากก่อนที่ล่าสุดเอกได้โพสต์ภาพจูงมือแฟนสาวเข้าพิธีแต่งงานไปเมื่อวันก่อนพร้อมด้วยแหวนเพชรเม็ดโตโดยบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความรักและเขียนแคปชั่นว่า Heart มีคำว่าฟังอยู่ในนั้นก่อนหน้านี้หลายคนก็พากันสงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆนักแสดงสาวโบ ธัญญสุภางค์ถึงได้โพสต์รูปคู่กับหนุ่มฝรั่งอยู่บ่อยครั้งและแต่ละครั้งก็ดูหวานชื่นเกินกว่าคำว่าเพื่อนจนทำให้มีชาวโซเชียลใจกล้าเข้าไปคอมเมนต์ถามซึ่งนักแสดงสาวก็ได้ออกมาชี้แจงว่าตนเองได้เลิกกับอดีตสามีมาได้สักพักใหญ่แล้วล่าสุดก็เซอร์ไพรส์เมื่อเอกจิรัตน์จูงมือแฟนสาวเข้าพิธีแต่งงานไปเมื่อวันก่อนโดยบรรยากาศในงานอบอวลไปด้วยความรัก